สวัสดีจ้า มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้คิดอยากกินน้ำพริกปลาทูกับผักเนาะ หลานพ่อแลคั่วบักพริกไว้แล้ว คั่วพริก กระเทียม แล้วก็หอม หลังจากบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งโดนแล้วเนาะ แต่มาแต่กลับบ้าน แต่สงกรานต์ เดี๋ยวนี้คลิปหลานพ่อแลกินจุ กินจุที่กลับบ้านนะ กำลังดราม่ากันอยู่ตอนนี้ จั่งว่าล่ะเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งจ้ะ ตำพริกก่อน เผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ ใครไม่กินดิบก็กินสุกเนาะจ้ะเนาะ เห็นคอมเมนต์กำลังดราม่ากันอยู่ตอนนี้เลย คลิปกินซอยจุ๊เนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดที่เป็นห่วงเนาะ ว่าย้านเป็นพยงพยาธิ ย้านเป็นอิหยังเนาะ บ่แม่นว่าเฮากินทุกมื้อจ้ะ โดนๆ กินเทื่อเนาะ แล้วหลานพ่อแลก็ซื้อยาถ่ายพยาธิมากินอยู่จ้ะ ใส่กระเทียมลงไป หาลางคนด่าไปเบิดทั่วฮอดคนอีสานเนาะ <laughs> ว่าเป็นปอบเป็นเปิบอิหยังว่าไปแล้วเนาะ มันบ่แม่นประเพณีจ้ะ บ่ต้องไปด่าเหมารวมเนาะ เป็นความชอบเฉพาะบุคคลจ้ะ บางเทื่อคนอีสานบางคนก็บ่กินเนาะ ซอยจุ๊ มันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลจ้ะ มันบ่แม่นประเพณีเด้อ ผู้คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไปทั่วไปทีปเนาะ อันใดที่บ่สุภาพหลานพ่อแลก็ลบออกจ้ะ อันใดที่เขามาด่ากันแบบ เขามาเถียงกันเนาะ เขามาเถียงกันอยู่ในคอมเมนต์นะ บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้รู้จักตัวตนของเฮาดอก เพิ่งเปิดเข้ามาเบิ่งเที่ยแรก แล้วก็เข้ามาพิมพ์ว่าเฮาโลดเนาะ แบบนี้ก็มีเด้ เดี๋ยวขออนุญาตตำอันกระเทียมก่อนเนาะ ใส่หอมจ้ะ คั่วไว้หอมๆ ผู้ใดดังไฟเนาะ ผู้ใดดังไฟก็เอาไปปิ้งไฟจ้ะ หลานพ่อแลอยู่หอพักเนาะ ดังไฟบ่ได้ก็คั่วใส่กระทะเอาเลย มื้อนี้ผักลวก มียอดแคจ้ะ แล้วก็บักงูเงี้ยว แล้วก็ได้ยอดอันผักกระโดนมา ผักชีลาว ขออนุญาตตำแป๊บนึง นี่จะเอาส่ำนี้ เอาปลาทูใส่จ้ะ ปลาทูหลานพ่อแลแกะไว้แล้ว คิดอยากเนาะจ้ะ อยากกินป่นปลาทู กินกับข้าวตลาดมาหลายมื้อแล้ว ตั้งแต่กลับมาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลยจ้ะ กินแต่กับข้าวตลาด บ่ถืกปากปานใดเนาะ มื้อนี้อันสิตำแบบใส่น้ำปลาแดกเนาะ ตำเป็นน้ำจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักเป็นน้ำก็เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ ตำแห้งแบบนี้ก็ได้ เอาน้ำปลาแดกเหยาะหน่อยหนึ่งแล้วก็ เอาแป้งนัวใส่แล้วก็ตำตำตำ เสร็จเนาะจ้ะ แต่ว่าหลานพ่อแลสิ ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกค้างไว้ใหม่ๆเลย ใส่น้ำหม้อปลาแดกเฮาลงไป มาปรุงจ้าทีนี้ ขาดบ่ได้เลย ผงชูรส สิบ่ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งโลด นัวบ่นัว หมดห่อเลย ผู้ใดมักส้มก็บีบบักนาวใส่เนาะ แต่ว่าหลานพ่อแลสิบ่ใส่ ใส่ส่ำนี้ล่ะ ซิมซิม แซ่บบ่ ใส่ผักชีต้นหอมจักหน่อย ไผบ่มักก็บ่ใส่แล้วจ้ะ ผักชีต้นหอม เรียบร้อย ป่นปลาทู กินกับผักต้ม ไปตักใส่ถ้วย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวสิเอาผักให้เบิ่ง มาจ้า เรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นบ่ น่ากินบ่ น่ากินบ่ นี่ มีบักฮุ่งเหี่ยวลวก ยอดแค นี่ ผักกระโดน กับผักชีลาวเนาะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เมนูง่ายๆ เนาะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ จ้ะ ป่นปลาทู ไปแล้วเนาะ หลานพ่อแลก็ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จั่งใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า